โดยที่วันนี้พิเศษครับนอกจากลูกค้านะครับที่สนใจยังมียูทูบเบอร์นะครับจากช่องดังๆ จะเดินทางมาทดสอบแล้วก็มาทำคลิปพอเห็นพี่ไปซื้ออะไรนะ ดับเบิลยู อาร์
ครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นี่แหละ แล้วก็ วาย แซด ผมซื้อหลายคันเนี่ยใช่
มีวาย แซดใช่ มีหลายของพี่เลอะ
ครับ
ท่าสวยแล้วแต่ว่าตอนเข้าโค้งพี่ต้องขยับตัวมาข้างหน้าพี่
อ๋อใช่พี่มาลองพอเพิ่งซื้อไปก็เลยคิดว่า
ปกติขี่ทางไหนอยู่ทางเรียบหรือว่า
ปกติทางเรียบพี่ไม่ไม่ไม่ได้คุ้นกับอ่าทางดินเท่าไหร่
ทางเรียบใช่ไหมครับ ทางวิบากใช่ไหม
แต่แต่เคยมาลองแล้วครั้งหนึ่งตอนงานเปิดตัวพี่
อ่าหรือแคบบาร์หรือแคบบาร์จำได้
นี้วันที่สามที่ทางสูงคือรถเสน่ห์นะคะ รถวิบากนะคะทางทางกลุ่มนี้นะคะ ของสนามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ Sevenone Online นะครับวันนี้วัน ที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ธันวาคมครับยังอยู่กันที่ เมืองทองธานีนะครับริมทะเลสาบด้านหลังก็คือรถ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองที่ Yamaha เปิดให้ลูกค้าแล้วก็คนที่สนใจนะครับใครก็ได้บุคคลภายนอกก็ได้นะครับมาทดสอบทั้งสนามทางฝุ่นแล้วก็สนามทางเรียบครับวันนี้เป็นวันที่สองผมเองก็มา standby รอนะครับตั้งแต่บ่ายโมงเริ่มต้นนะครับจนถึงสองทุ่มโดยที่วันนี้พิเศษครับนอกจากลูกค้านะครับที่สนใจยังมียูทูบเบอร์นะครับจากช่องดังๆ จะเดินทางมาทดสอบแล้วก็มาทำคลิปเดี๋ยวติดตามกันว่าจะมีคนไหนมาบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไป ไปสัมภาษณ์เขาไปสอนเขานะครับเราช่องเล็กครับเดี๋ยวต้องไปเกาะช่องใหญ่ดังนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้ตามไปชมกันกับ Sevenone Online ครับ ดูครับรถ พร้อมนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับเวลาเกือบบ่ายโมงแล้ว standby รอนักเรียนอยู่ดูครับ ไม่มีแดดนะครับแล้วก็ขอให้อย่ามีฝนอากาศแบบนี้แจ๋วเลยครับ ตอนนี้จานภูนะครับ warm up อยู่ ทดสอบลายสนามว่ามีตรงไหนมีหินอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ฝั่งทางเรียบเรียบร้อยไปแล้วก็ฝั่งทางฝุ่นวันนี้ ก็ให้จานน้ำผู้ช่วยครูฝึกทดสอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอนักเรียนมาครับ ลูกค้ามานะครับ
ไม่มึงไม่บอกเขาทำเป็นเหมือนวินมอไซค์ได้เลยแหละรถวินมีคนซ้อนท้ายอ่ะ
ที่สนใจนะคะอยากจะลองขี่นะคะก็มาได้ค่ะ วันนี้ค่ะพิเศษเลยสำหรับใครที่เข้ามาทดลองขี่นะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้ค่ะ
สวมเลยนะ
หรือว่านะคะสามารถลงทะเบียนออนไลน์มาก่อนก็ได้
สวมไปเลยไม่ต้อง นะครับเดี๋ยวเริ่มจากท่าหน้าก่อน ถ้านั่งขี่จะใช้บนภาคพื้นดินนะครับ ที่เป็นทางตรงนะครับ
ทางธงเขียวออกทางธงแดงค่ะนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็จะใช้รถนะคะ สีดำในการ test บนลานปูนค่ะ และใช้รถสีน้ำเงินนะคะ หลังจากออกจากลานปูนแล้วออกมาค่ะเปลี่ยนเป็นรถสีน้ำเงินนะคะใช้ในทางดิน
ตอนนี้นะครับ ยูทูบเบอร์มาแล้วหนึ่งท่านคือพี่เลซ่านะครับเราเคยเจอกันที่งาน
นะคะกับทางฝุ่นของเรานะคะ test กันเจ็ดรอบสนามเช่นเคย
เปิดตัวครั้งแรกที่ลึกแคร์ปาร์คนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook เดี๋ยววันนี้
นะคะเรามีครูฝึกนะคะ ขี่นำ
มาเจอกันรอบที่สองครับ
นะคะบอกลายทางนะคะเส้นทางในการขับขี่นะคะ
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับการขับขี่ครับ
โอ้โหนักแข่งถ่ายเถอะถ่ายเถอะ
เลยนะคะวันนี้ใครที่สนใจต้องแวะมาแล้วค่ะนะคะหรือใครที่
ถ่าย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 เถอะ
test riding กันแล้วนะติดใจไปชวนเพื่อนมาค่ะหรือว่าใครที่บอกว่านะคะ
ขี่เป็นแล้วนี่พี่
อยากจะออกรถใหม่สักคันค่ะ
มา พี่เราอยู่กับนักแข่งเลย
นะคะ ลอง
ลอสซี่
ให้ Yamaha ดับเบิลยู
เฮ้ย ไม่ใช่
อาร์ หนึ่งห้าห้า
เฮ้ย
อาร์ เป็นหนึ่งใน
โบ๊ทผมโบ๊ท
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊
ตัวเลือกของคุณค่ะ
โบ๊ทนะ
ทโบ๊ท
นะคะวันนี้
ครับจาก
อ่าฟาโมซี่
ความสุขของคุณให้ Yamaha ดูแล
SEVENONE ONLINE
ไม่ใช่อีกแล้ว
ค่ะ
อันนั้น
ได้ทุกเส้นทางเลย
SEVENONE
ไม่ว่าจะ
อ๋อเซเว่นมา
Online
on road off road นะคะก็
โบ๊ทสับสนกันมากชื่อโบ๊ทเนี่ยชื่อชื่อเยอะ
จัดได้จัดหนักจัดเต็มได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เยอะเหลือเกินชื่อนี้
ดีไซน์ที่โฉบ
วัน
เห็น
เฉี่ยวนะคะสะกดทุก
นี้มา
ผม
สายตา
แข่งกับผมเหรอ
ผมเป็นโค้ชเป็นโค้ชเป็นโค้ช
นะคะรวมไปถึงการ
เป็นโค้ชอ๋อ
เป็นโค้ชสอนพี่
เราเทียบกับเขาไม่ได้หรอก
ออกแบบนะคะมาสไตล์ Enduro นะคะ
สอนพี่โดดเนิน
ได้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 
กับ ดับเบิลยู อาร์ Series ค่ะนะคะ
เห็นมานานยังเนี่ย
มาสองวันแล้วครับ
ก็
โอ้วันนี้เรามีโค้ชระดับ
มาพร้อมกับ
ข้างสนาม
แชมป์เลยนะ
เครื่องยนต์
แล้วก็
แชมป์เลยนะวันนี้
นะคะหนึ่งร้อยนะคะ ห้าสิบห้าซีซีนะคะ
ฝากตัวได้เด้อ
เห็นพี่ไปขี่บ่อยนี่
สุดยอด ผมเข้าป่า
นั่นแหละ
สี่จังหวะสี่วาล์ว
ผมไม่ค่อยแบบนี้ผมไม่ค่อยถนัด
ได้
เทคโนโลยีนะคะ
ผมแบบถนัดแบบกิ่งไม้ต้นไม้
วี วี เอค่ะนะคะในเรื่องของโช้ค
เดี๋ยวจัดให้เลยวันนี้
โอเคครับ
หน้านะคะที่
ครับผมครับผมโอเค
นะมาดูนี่นี่มาดูรถ
support แรงกระแทกนะคะก็
อันนี้คือ ดับเบิลยูอาร์ที่แบบว่าแต่งเป็น motard มาดู
โช้คหน้าโช้คหลังนะคะระบบผ้าเบรกแบบดิสเบรกนะคะเพิ่มเติม
นี่
คือวันนี้พี่
ได้ เดี๋ยว
ครับ
เขามีรถสองสีสี
เรามีนะคะครูฝึกนะ
อ่า
ดำกับสีน้ำเงิน
คะมาแนะนำอีก
ยังไงครับ
สีดำสีดำจะใช้ขี่ทางเรียบก่อนนะ
หนึ่งรอบค่ะ
อ๋อ
ครับ แล้วพอพอเราจะเข้าไปสายลุยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
ครับ อ๋อก็คือมีการ
เพราะว่าสีดำ
set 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 ค่าโช้คไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่สีดำนี่เป็นรถใหม่
ครับ
แบบเอาแบบขี่นุ่มๆก่อน ฝึก basic ก่อน เดี๋ยวพอจะไปลุยไปล้มก็สีน้ำเงิน
เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อไปลุยเป็นลม
ไปลุยไปล้ม <laughs> ไม่ล้มไม่ล้มพี่ฝึกท่าทางที่ผม train ไปก่อนที่จะไปลงสนามจริง
แล้วตรงนี้จะไม่ล้มเลย ไม่ล้มแน่นอน อ๋อ อันนี้เริ่มยังครับผมงานเริ่มยัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วใช่ไหม
นี่รอบที่สองไปแล้วต่อไปของพี่เลรอบที่สาม
อ๋อ โอเคครับผม
ครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับพี่บอสนะครับพี่บอส
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากที่ได้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ช่องดังนะครับ
โอ้ ครับผม โอ้ไม่ดังเลยพี่ <chuckles>
เป็นไงวันนี้จะมาลอง
ใช่พี่มาลองพอเพิ่งซื้อไปก็เลยคิดว่า
ปกติขี่ทางไหนอยู่ทางเรียบหรือว่า
ปกติทางเรียบพี่ไม่ไม่ไม่ได้คุ้นกับอ่าทางดินเท่าไหร่แต่แต่เคยมาลองแล้วครั้งหนึ่งตอนงานเปิดตัวพี่
ทางเรียบใช่ไหมครับ ทางวิบากใช่ไหม อ่าหรือแคบาร์หรือแคบาร์จำได้นะครับเดี๋ยววันนี้
ใช่ครับ ก็ ดูดูยาก
จะลงไปลองนะลงไปลองใช่ไหม
ดูยากพี่ยังดูยากอยู่ <chuckles> ยังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม train ให้
ได้ได้เลยพี่
train ให้แล้วเดี๋ยวก็เออบอกเบื้องต้นแล้วก็มีอาจารย์คอยขี่นำ
เดี๋ยวผมถามพี่นิดนิดนึงดีกว่า
ได้ได้
เรื่องล้มนี่เรื่องปกติใช่ไหมถ้าสมมติอยู่ดีจะจอดแล้วโบ๊ะล้มแปะ
อืม ก็ถ้าล้มแปะโอเคโอเค เออ
ปกติแต่ถ้าขับแล้วล้มอ่ะ
ขับแล้วล้มมันก็จะ
มันมันมีบ้างไหมผมผมผมอยากรู้ว่าถ้าคนเล่นในแนวนี้ตลอดอะ
มีประจำประจำประจำส่วนมากก็จะล้มล้มแปะ
ประจำ
ล้มแบบถลาย
อ่า
ก็จะมีแบบเออมีถลอกนิดหน่อยแต่ถ้าเราใส่เครื่องป้องกันก็โอเค
นิดนึง อ๋อโอเคลองดูพี่ว่าจะรอดไหมดีกว่า
ครับ แล้วแล้วช่องผมอ่ะผมอยากให้ช่องผมดัง ผมดูสาวๆช่องเขาตลอด
อ๋อ <laughs> ได้พี่กลับไปแล้ว
เขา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 มีเทคนิคยังไงบ้าง
เออจะพูดไงดีวะพี่
<laughs>
<laughs> มันก็เออนั่นแหละพี่มันก็มันแล้วแต่สไตล์ใช่ใช่ลองดูพี่ลองดูครับ
เออ ผมก็จำช่องเขามาใช้นะ โอเคครับเดี๋ยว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 รอติดตามครับผมครับครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันในสนามได้ครับพี่สอนผมด้วยนะสอนผมด้วย
ครับครับครับโอเค
<chuckles>
ดีดีดี ใช้เกียร์สามนะครับเกียร์สามใช้เกียร์สามนะครับเกียร์สามเกียร์สามเกียร์สาม เกียร์สามโอเค ของพี่เลอะ
ครับ
ท่าสวยแล้วแต่ว่าตอนเข้าโค้งพี่ต้องขยับตัวมาข้างหน้าพี่นั่งตรงกลางมัน control ยากขยับมาข้างหน้าติดถังเลย
อ๋อ อ๋อ ครับผมต้องขยับมาเยอะใช่ไหม
ติดถังเลย
สิบครั้งเลย
เออแค่นั้นพอขยับติดถังนี่แบบนี้โอเคลองดูครับ
ครับ อ๋อถึงจะถูกต้องนะครับผมโอเคครับ
ลองดูลองดู
ขอบคุณมากครับโค้ช
ถือค่ะนะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนที่
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้นี้ลงไปแล้วพี่พี่เดชเป็นไง
สนุกมาก
จองรถภายในงานค่ะ
สนุกมาก
ซื้อรถภายในงานนะคะภายในวันที่สิบสามนี้
ของพี่เดชต้องใช้เกียร์สามพี่เมื่อกี้เกียร์ต่ำไป ต้องขยับเป็นเกียร์สาม
มันติดคันหน้าด้วย
รับฟรีไปเลยทันทีค่ะกับหัวดับเบิลยู
ใช่ แต่คนเนี้ย
อาร์หนึ่งห้า
คนนี้คือเนียนมากคนเนี้ย
มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยบาทฟรีไปเลยค่ะ
เนียนมากคนเนี้ยเนียนมากโอ้โห
เฮ้ยสนุกมากเลยครับขอบคุณมากครับโค้ชเมื่อ
นะคะรวมไปถึงใครที่ซื้อ
ครับ
กี้นี้
รถนะคะ
ผมครับผม
ได้โค้ชบอกว่า
ภายในสิ้นปีนี้นะคะคุณจะได้
ขยับเข้ามาหน่อยนี้แบบ
ขยับขยับ
ไปร่วมทริปนะคะ
โอ้มันได้ลึกเลย
มาเลยเออ
กับพี่หลัง
วงเลี้ยวมันได้ลึก
ใช่มันมัน
ร็อกไรเดอร์
กว่านี้เลย
เลี้ยวเร็วขึ้นนะครับ
นะคะกับทริปสวนผึ้งค่ะ
สุดยอดมากครับโค้ช
เนียนเลยเนียนเลย
วันที่หกที่เจ็ด
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวรอดูทางฝุ่น
กุมภาพันธ์นี้ รับจำนวน
ครับ
นะครับเอาท่าเมื่อกี้เลยนะพี่
จำกัดที่หกสิบคนนะคะ
จัดไปครับผม
โอเคโอเคติดตามครับติดตาม
สามารถ ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะคะไปร่วมท
สุดยอด
ยืนแล้วก็โน้มตัวมาทางด้านหลังนะครับคันเร่ง
ริปนะคะส่วนลดจากหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะนะคะติดกล่องนะคะจากราคาปกติสี่พันห้าร้อย
กดไปเลยนะครับทีเดียวหนีบรถแล้วก็เกร็งข้อมือให้แน่นนะครับ
เหลือเพียงสามพันบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ายามาฮ่า
จะมีพี่ยืนอยู่คอยบอกท่าตรงนั้น
ทุกรุ่นค่ะที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
นะครับ ส่วนขึ้นเนินเนี่ย
ซีซีค่ะ
ยืน
ย้ำนะคะว่าติดได้ทุกรุ่นนะคะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ยืนให้สุดขานะครับอย่ายืนย่อๆอย่างนี้ยืนให้สุดขาเลยแล้วก็หนีบไว้
ซีซีนะคะไปติดต่อได้เลยที่บูธกิจการจากอีสี่ยูค่ะ
นะครับแค่นั้น เวลาเข้าโค้งนะครับในโค้งมันจะมีเป็นร่องเป็นลายเป็นร่องอยู่นะครับเล็งล้อหน้าให้ตรงร่องนะครับถ้าเกิดหลุดจากร่องแล้วไปเจอดินฟูเนี่ยเราก็พยายามตั้งรถให้ตรงก่อนอย่าเพิ่งเปิดคันเร่งนะครับเดี๋ยวจะพลาดได้เล็งให้ตรงร่องแล้วก็ค่อยๆเปิดคันเร่ง
อะไรยังไง ต่างประเทศในนี่เป็นเพื่อนผมนะครับ
เนียนๆนะครับโอเคเดี๋ยวมี
ปีสี่
น้องนำครับใช้เกียร์สามนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ไป
มา
ยืนขึ้นคันเร่งเฉลี่ยไปเลยคันเร่งเดินไปเลยคันเร่งเดินไปเลย เปิดคันเร่งไปเลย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  โอเคยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้นหัวเข่าหนีบยืนขึ้นหัวเข่าหนีบ ยืนขึ้นหัวเข่าหนีบนะครับยืนขึ้นหัวเข่าหนีบ เล็งล้อหน้าตรงเปิดคันเร่งไปเลยเปิดคันเร่งไปเลย ยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นหัวเข่าหนีบยืนขึ้น หัวเข่าหนีบ คันเร่งส่งไปเลยพี่ยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้นคันเร่งเปิดไปเลย ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
มากยิ่งขึ้นค่ะจุถึง แปดจุดหนึ่ง ลิตรค่ะ กับรถนะคะกับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ ค่ะ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว วี วี เอ ค่ะนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ระบบน้ำนะคะ ก็สนอกสนใจนะคะ
ตอนนี้นะครับอยู่กับช่องดังนะครับ
ไม่ดังไม่
พี่เลซ่า
ไม่ดังไม่ดังครับผมเงียบแล้วทุกวันนี้เงียบแล้ว
ผมอะได้เจอพี่เลที่สนามลิแคร์ปาร์คครั้งแรก
ใช่ใช่หรือแคร์ปาร์คกรุงเทพ
ใช่เปิดตัว
ตอนที่เปิดตัวเลยใช่
แล้วก็เออได้ add เฟซได้เออติดตามพี่เขานะครับ
ใช่
แล้วก็เห็นพี่ไปซื้ออะไรนะ ดับเบิลยู อาร์
ครับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นี่แหละ แล้วก็ วาย แซด ผมซื้อหลายคันเนี่ยใช่
มีวายแซดใช่มีหลายคันแล้วก็ไปขี่
ผมแทบจะมีทุกคันเลยยามาฮ่าเนี่ย ขาดแค่ อาร์ ซิก มั้ง
ผมผมจำได้ฝีมือตอนนั้นกับตอนเนี้ย
ครับ
พัฒนาขึ้นเยอะเลยพี่
ใช่ไหม
อืมดูแบบเออ
ยอกันหรือเปล่า
จริงๆจริงๆคล่องแคล่วคล่องขึ้นเยอะ
อ่า
นะครับ
ก็นี่แหละด้วยทักษะตอนซื้อรถมาก็มีพี่ๆเนาะ
อืม ใช่
อ่าช่วยกันชวนกันไปแล้วก็
อ
สอนทักษะทีละนิดทีละนิดให้เราแต่แล้วมันก็สนุก
ืม ครับ
มันก็เลยเออขี่ไปแล้วก็เออมีความสุขแล้วทุกวันนี้ขี่แบบมีความสุขเลย
ดีใจดีใจ
แทบจะทิ้ง
อืม ทางเรียบเลยนะเออ
ทางเรียบเลยใช่
เห็นช่วงนี้ เอะอะ เดี๋ยวก็ลงคลิปทางฝุ่นเข้าป่าบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ใช่คือแบบ มันก็สนุกคนละแบบเนาะอันนี้มันได้รสชาติชีวิตดี
ครับ
มันได้มี feeling ช่วยกันนะแต่ผมไม่ไม่ไม่ถนัดไอ้โดดเนินแบบคุณโมโตโคงโมโตคอร์สวันนั้นผมไม่ไม่ไหว
เนาะ ไม่ลองแข่งสักงานไหม ลองแข่งสักงานไหมพี่ รุ่นแบบมือใหม่เปิดหมวกอะไรเงี้ย
อันไหน enduro enduro หรือว่าโมโตคอร์ส
ทั้งสองทางเลย พี่พี่พี่เคยลงแข่งยัง
เกรงใจไม่ไม่ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเข้าป่ายังไม่เคยใช่ไหม
ใช่ยังไม่เคยลงแข่งเป็นจริงจังเลยคือ กลัวแบบพี่ๆเขาเน้นเรื่องเวลาด้วยบางทีเขาก็ชวนกันไปไปธรรมดาไม่ต้องคิดว่าเป็นแข่งอะไรเงี้ยใช่แต่เราก็เกรงใจด้วย
อ๋อ ใช่ใช่งานเล็กๆอืม
เผื่อพี่ๆเขามาห่วงเราว่าเฮ้ยมันจะไปได้ไหมมันจะผ่านด่านนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยให้พวกพี่เขาแข่งเดียวเลย
อ๋อ
วันแข่งเราก็ไม่ไป เราก็ไปวันที่พี่เขาซ้อมกัน มันถึงแบบช่วยกันได้
อืม ครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าเก่งพอขับไปแล้วกัน
แต่ก็คือเป็นเป็น
เอาสักถ้าสิบเอาร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ขับเป็นสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
อ่าอ่าเอาตัวรอดได้นะ
ใช่ยังยังพื้นฐานใช่ครับ ยังเอาตัวรอดยังไม่ถึงกับ advance ยังไม่ถึงขึ้น
อืม
ขั้นนั้น
ยังไม่เห็นฝีมือพี่ขี่ทางฝุ่นเลยเป็นสนามฝุ่นอะยังไม่ลงเลยลงแต่ทางนะ
โดดเนินใช่ไหม ไม่เคยเลยครับ ไม่เคยเลย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้ผมด้วยนะ
อ่า สนามนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงจะ
เดี๋ยวติดตามนะครับ ติดตามพี่เล
กิน กินดินคุบดินหรือเปล่า
โอเค ครับผม
อ่า ครับผม
รอบต่อไปนะครับ จะเป็นรอบพิเศษครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะมีพี่เลนี่พี่เล แล้วก็มีพี่บอสนะครับ มีพี่หลิแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกช่องที่มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเซเว่นวันจะนำเอง แล้วก็ให้ตามกันมานะครับ จะลุยทางฝุ่นเลย ถามความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงบ้างครั้งแรกที่ลงไปทางฝุ่น
เมื่อกี้ครับ สนุกครับพี่สนุกแต่เมื่อยเมื่อยมือนิดนึงไม่ได้ไม่ค่อยได้ขับใช่
อ๋อฮะ เริ่มเริ่มจับทางได้แล้วใช่ไหม
พอได้พี่แต่พี่ไม่ต้องเร็วมากก็นำ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมว่าเออไปเรื่อยๆหนุกๆครับ
เพราะว่าถ้าพี่ลอยผมก็จะลอยตาม
ไม่ลอยเอ้ยไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอย
ลอยเล่นลอยเล่นลอยเล่น
หนึ่งห้าห้า อาร์นะคะ
โอเคโอเคครับ
ได้พี่
เอาค่ะ เริ่มเลยค่ะ วิบากที่ทางสูงนี่คือเป็นมนต์เสน่ห์ของรถวิบากเลยนะคะในทางฝุ่นนี้นะคะไปค่ะของสนามที่ค่ะ
รถเดิมๆเครื่องมันไม่ได้ต่างกัน ควายอะไรเลยนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวไปถามพี่ๆเขาหน่อยว่าเป็นยังไงหลังจากที่ขี่มาผม
เราเอาเกียร์เกียร์
ถามพี่เป็นไงครับเป็นไงเมื่อกี้ได้ขี่กับผม
โคตรมันเลยแต่ตามไม่ทันบอกเลยยอมรับคารวะ
ครับครับครับ
คารวะจริง
ไว้ขี่ด้วยกันบ่อยๆ
เมื่อกี้ยืนพื้นเกียร์ไหนผม
ผม
ผมแค่หนึ่งสองหนึ่งสองเองสามมันอืดไป
ผมสองสามสองสามสี่
ผมก็ได้หนึ่งกับสองพี่
ใช่
สามมันจะดับผมสองสามพี่
ใช่สามโค้งเนี่ยดับเลยโค้ง
ใช่ครับ
ขวารอบไปอ่ะ
มันไม่มีแรงต้องขี่เลี้ยงรอบนิดนึง
พยายามตามเขาไม่ทัน
ยางผมมันเป็นยางสนามด้วย
เฮ้ยแบบนี้โกงเนี่ยไม่ยอมไม่ยอม
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวมาถาม
ถ่ายรูป
มาพี่บอสหน่อยพี่บอสหน่อย ถามพี่บอสหน่อยเป็นไงเมื่อกี้ขี่ด้วยกัน
นี่แหละ
พี่ตกใจมากเลย พี่พี่มาจากไหนไม่รู้
เมื่อกี้แซงไปนิดเดียวไปเลย
ตกใจเลย
เขามาเรียกผมรอด้วยรอด้วย
ด้วยไม่ทันพี่ไม่ทันพี่จริง
ๆรอบก่อนสนุกสนุก
สนุกสนุกมากเลยพี่
ครับผม
คือหายใจแทบไม่ทัน คือไม่ใช่เหนื่อยนะฝุ่น
ฝุ่นฝุ่น โอเคครับขอบคุณครับ
มันจะไม่มีแบบเดิม
โอ้โหนั่งกันลำบาก
นอนเลยได้ไหม
อ่ะนี่นั่งลำบากไปเยอะเนี่ย
ผมเก็บได้หมดแล้วนะ
เออเราตัวเราใหญ่เราก้มลำบาก
มาถ่ายรูปครับกดไลค์
โอเคครับ
วันนี้นะครับก็เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับการทดสอบนะครับเป็นวันที่สองที่ ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ วันนี้ก็มี ประชาชนนะครับมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมทดสอบเยอะกว่าวันแรก แล้วก็มีพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับจากช่องดังๆมาทดสอบด้วย ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับงานนะครับ ยังเหลือวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วนะครับ อยากจะมาพรุ่งนี้ยังมีเวลานะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายโมง จนถึงสองทุ่มนะครับ ผมก็จะอยู่ที่นี่คอยเป็นโค้ชเป็น เทรนเนอร์ให้คำแนะนำนะครับ ใครมาทดสอบก็ได้ทั้ง ทางปูนแล้วก็ทางฝุ่นนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนใครที่ยังไม่เคยขี่ทางฝุ่นเนี่ยคุณมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็มี นักแข่งที่เป็นมือโปรคอยแนะนำนะครับ ปลอดภัยแน่นอนมาแต่ตัวครับ มีชุดให้มีรถให้นะครับ มาลงทะเบียนมีของแถมให้ด้วยนะครับยังไงแล้วก็ฝากไว้ครับพรุ่งนี้เจอกันอีกหนึ่งวันครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ